สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะพี่น้องค่ะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยไซง่อนวันที่2มกราคม64นะคะพี่น้องค่ะก่อนคำนวณนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณวันที่2นะคะพี่น้องเราไปดูวันที่1ก่อนนะคะเข้าหรือเปล่าเข้าบอนะพี่น้องเนาะเข้าหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ ถึงไทยถึงลาวเด้อพี่น้องค่ะ หน่วยไซง่อนวันที่1มกรานะคะจะให้เด่นปกติ7และ6นะคะบนมา2 1 6ล่าง19นะคะพี่น้องคะ เข้าคู่6116เลยนะคะ6116เนาะพี่น้องเนาะล่าง19นะคะถ้าใครจับตัวเด่นรวมก็ได้นะคะพี่น้องเข้าอีก1คู่นะคะเด่น VIP ให้เด่น6และ5วันนี้ไม่มานะคะพี่น้องตัวเด่นไม่มานะคะ บนมา493ล่าง02เนาะพี่น้องเนาะมาเข้า9ของเด่นรวมนะคะ มาค่ะพี่น้องคะมาต่อของวันที่2มกราเลยค่ะ2มกราคมนะคะพี่น้องขาใจก็จะเอาผลการออกรางวัล1มกราคมมาคำนวณนะคะ3ตัวบนนะคะพี่น้องคะปกติกับ VIP นะคะปกติ216 VIP 493นะคะ2บวก1บวก6บวก4บวก9บวก3นะคะพี่น้องคะได้25นะคะ25ลบ1เหลือ24นะคะพี่น้อง บวก1ได้26นะคะ จับตัวเด่น2ตัวค่ะ41ถึง49นะคะ41 42 43 44 45 46 47 48 49นะคะ51ถึง59 51 52 53 54 55 56 57 58 59นะคะ61ถึง69ค่ะ61 62 63 64 65 66 67 68 69นะคะพี่น้องจับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ41ถึง49นะคะ2ตัวนะคะพี่น้อง เจมัก42 24นะคะ46 64 47นะคะ48นะคะพี่น้อง ขอเลขเบิ้ลนี่ด้วยค่ะขอ44นะคะวันนี้นะคะ มักเลข4ค่ะพี่น้องเมื่อนี้เนาะค่ะเนาะ51และ51ถึง59นะคะเจมาหา1ค่ะพี่น้องเอาตกลงค่ะ51นะคะ52 54 56 57 58 59นะคะพี่น้องคะ61ถึง69นะคะจะมา62ค่ะพี่น้อง63 65 67แล้วก็68นะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องคะดูตัวเด่นก่อนนะคะค่อยตัดสินใจคู่ด้านบนนะคะคู่ด้านบนเยอะนะคะพี่น้องคะ เด่นปกตินะคะวันนี้นะคะอยู่ที่8และ7นะคะพี่น้องคะเด่นปกตินะคะ อยู่ที่8กับ7นะคะ เด่น VIP นะคะอยู่ที่5และ4ค่ะ เด่นรวมนะคะพี่น้องคะเด่นรวมทุกรอบนะคะ ของหวยไซง่อนวันที่2มกราคมนะคะอยู่ที่6และ7นะคะพี่น้องคะ6และ7นะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องคะดูทันไหมคะดูไม่ทันให้แคปไว้พิจารณาได้นะคะ ชอบคู่ไหนเลือกได้นะคะพี่น้อง โอเป็นวัดค่ะคู่ด้านบนนะคะคือคู่ตัดสินใจนะคะตัว แล้วก็ให้ดูตัวเด่นใส่กันก่อนนะคะพี่น้องชอบตัวใดนะคะตัวด้านบนมันเยอะนะคะพี่น้องให้เลือกก่อนนะคะตัวเด่นรวมเด่นแยกนะคะจับใส่กันได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องคะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก่อนจบคลิปนะคะพี่น้องคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ใจกระเสียไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ